เรามาทำผัดเผ็ดไก่หน่อไม้ดองกินกันครับ เดี๋ยวเริ่มเลย อันดับแรกมาดูเครื่องผัดก่อนนะครับพริกไทยพริกแห้ง เกลือป่นครับ ดอกกะเพรานำมาโขลกรวมกันให้แหลกก่อนครับ ตรงนี้ครับ พอโขลกจนแหลกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปใส่พริกสีเขียวพริกสีแดงเป็นพริกจินดานะครับ แล้วก็กระเทียม 3 อย่าง โขลกรวมกันให้แหลกอีกรอบหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้เครื่องสำหรับใช้ผัดวันนี้แล้วครับ เผ็ดร้อนมากๆนะครับ ทั้งพริกแห้งพริกสดเลยครับ นี่ครับ เราจะทำน้ำล้างครกไว้ด้วย เอาไว้ใส่เมนูก็จะใส่น้ำสะอาดลงไป แล้วก็ล้างเครื่องต่างๆนะครับ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเอาไว้แบบนี้ครับ นี่นะครับ น้ำล้างครกครับ อันดับแรกนำหน่อไม้มาต้มก่อนครับ ในน้ำเดือดต้มสัก 5 นาทีก็พอครับ น้ำต้องเดือดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเทน้ำออก เริ่มผัดเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ น้ำมันสำหรับผัดครับ เครื่องผัดที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ครับ ผัดจนเหลืองหอมแบบนี้ครับ จากนั้นก็ใส่น่องไก่ติดสะโพกลงไป สับเป็นชิ้นเล็กเอาไว้นะครับ จะได้ทานได้ง่ายแล้วก็สุกง่ายด้วยครับ ส่วนนี้ติดกระดูกจะสุกยากนิดนึงใช้เวลาผัดหน่อยครับ ใส่น้ำล้างครกเร่งไฟแรงครับ รอจนไก่สุกหลังจากไก่สุกแล้วเรียบร้อยก็จะใส่หน่อไม้ดองที่เราต้มในน้ำร้อนไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปได้เลยครับ พอใส่หน่อไม้ดองไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้ทั่วสักนิดนึงปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยครับ น้ำปลาครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทรายเล็กน้อยตัดรสครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ จากนั้นใส่พริกหยวกพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดฉีก ผัดรอจนมีกลิ่นหอมสักครู่หนึ่งก่อน หลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ใช้ไฟแรงผัดไม่ต้องนาน แต่ให้รอใบกะเพราสุกก่อน ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดเผ็ดไก่หน่อไม้ดองง่ายๆ อย่าลืมลองทำกินกันดูครับ